Draco never lets you down.
สวัสดีโซเชียลแคม วันนี้ก็จะมาบอกรัก playboy และทีมงาน รักมากด้วย ไม่นอกใจด้วยอ้าย <laughs> แต่งเสร็จแล้ว แต่งกับไม่แต่งก็เหมือนเหมือนกันอะ วันนี้มาถ่ายกันที่ปทุมวันปรินเซสอยู่ที่เดียวกับ เอ็ม บี เค ฮะ เอ็ม บี เค คือมาบุญครองไง เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วก็จะไปเดินสยามกัน แต่ว่าจะได้เดินวันหลังเพราะว่าวันนี้คงไม่ทัน เพราะนี่เพิ่งกี่โมงเอง เพิ่งแต่งหน้าเสร็จไปสองวัน กว่าจะถ่ายเสร็จ ไปนอนต่อดีกว่า แค่นี้นะ บาย